สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็คุณทักษิณชินวัตรก็เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นแผ่นดินเกิดของท่านในรอบ10กว่าปีนะ10กว่าปีร่วม20ปีผมถือว่าคุณทักษิณนี่เก่งจริงๆนะใจสู้นะถ้าเป็นคนธรรมดานะอย่างพวกผมนะก็ยอมแพ้ตั้งแต่ยกแรกละตั้งแต่โดนรสช.ทำการรัฐประหารนะครับคุณสนธิพลเอกสนธิบุญยรัตกลินบุญยรัตกลินทำการรัฐประหารครั้งแรกนะบิ๊กบังบิ๊กบังผมก็ต้องแบบที่หดตดหายแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ครับคุณทักษิณก็ยังสู้อยู่แล้วก็กลับมาจำได้ไหมกลับมากราบแผ่นดินแล้วก็ทำให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็โดนระลอกสองคราวนี้ก็โดนคสช.นะก็คุณยิ่งลักษณ์ก็ไปอยู่กับพี่ชายก็โชคดีนะที่คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์โดนยึดทรัพย์ไปกี่พันกี่หมื่นล้านก็ยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างสบายๆถ้าคุณยิ่งลักษณ์เป็นเหมือนคนอื่นนะในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามไม่มีเงินนะเป็นนายกมาตั้งหลายสมัยไม่มีเงินไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคุณทักษิณอยู่แบบอดๆอยากๆนะอยู่แบบธรรมดาแล้วก็ไปตายที่แผ่นดินที่ไม่ใช่ของประเทศไทยปรากฏว่าคุณทักษิณได้กลับมาเที่ยวนี้ผมก็ถือว่าสุดยอดเลยไม่รู้จะดิวรับดิวไม่รับดิวอะไรก็ไม่รู้เราไม่ต้องไปสนใจหรอกครับบางทีพวกเรานะครับพวกยูทูบเบอร์พวกสื่อมวลชนพวกอะไรก็มโนกันไปเรื่อยไม่ค่อยได้รู้จริงจังหาเหวอะไรเท่าไหร่หรอกก็แววๆมามั่งอะไรมั่งก็โม้กันไปเรื่อยเหมือนประหนึ่งว่ารู้จริงโดยเฉพาะพวกนักวิชาการต่างๆนักวิชาการนักวิชาเกินเดี๋ยวนี้ก็มาเสียผู้เสียคนในช่องโซเชียลกันไปหมดแล้วสมัยก่อนนักวิชาการครูบาอาจารย์ก็จะไปสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้ก็ออกมา TikTok มั่ง Facebook มั่ง YouTube บ้างก็มั่วกันไปหมดเลยเอาแล้วไงต่อก็คือว่าคุณทักษิณก็ได้กลับมาแล้วก็ไม่ต้องติดคุกจริงๆก็ติดคุกแหละครับแต่ก็ราชทัณฑ์เขาก็ส่งไปโรงพยาบาลคนก็สนใจเหลือเกินชั้น14ชั้น14มีไหมอยู่ไหมอยู่ไหมสนใจจนบัดนี้ก็ยังสนใจอยู่ก็คุณทักษิณก็เดินลงมาจากชั้น14ไงนั่นแหละแสดงว่าอยู่อ่ะใช่ป่ะแล้วก็กลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็ขออนุญาตกรมราชทัณฑ์เดินทางไปไหว้บรรพบุรุษนะโอ้โหฮวงจุ้ยอ่ะฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยใช่ฮวงจุ้ยอ่ะโอ้โหแม่งใหญ่กว่าบ้านผมห้าหลังมาติดกันอีก <laughs> ฮวงจุ้ยเป็นฮวงซุยไม่ใช่ฮวงจุ้ยฮวงซุย แม่งใหญ่กว่าบ้านผมห้าหลังมาติดกันอีก โอ้สวย โอ้โห นี่แหละ คนรวยมันก็อย่างเนี้ยนะ ก็อยู่สบาย ผมก็ว่าเพื่อนบ้านของบรรพบุรุษของคุณทักษิณก็คงจะน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันนะ มันก็มีฮวงซุยเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ นะครับ บางคนก็หญ้านี่เต็มไปหมดเลย ปีหนึ่งก็ถึงจ้างคนที่ดูแลฮวงซุยนั่นแหละ ตัดสักที นอกนั้นก็รกแม่งทั้งปีเลย แล้วยังไงครับ โอเค ก็ไปก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ โอ้โห คุณทักษิณเป็นยังไง บิ๊กโจ๊กไปรับเว้ย รอง ผบ.ตร. ผู้กองธรรมนัสไปรับเว้ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเว้ย โอ้ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองอีกหลายคน ไปไหว้ย่อไหว้ย่อกันอย่างสวยงามเลย นี่แหละครับ คนที่มีอำนาจวาสนา ไม่ได้ธรรมดาเลยสำหรับคุณทักษิณ ชินวัตร ก็หลังจากคลิปนี้ออกไป ก็คนที่เกลียดก็ด่ากันแบบสะบั้นหันแหลก ด่า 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 แต่ผมก็คิดว่าคุณทักษิณก็คงจะชินแล้วนะ อย่าว่าแต่คุณทักษิณเลย ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆ อย่างผมแม่งก็โดนด่าจนชินแล้วเหมือนกัน เพราะคนเราเดี๋ยวนี้มันก็เป็นนักรบโซเชียล มันเป็นพวกที่เก่ง เก่งชิบหายกันเลย เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจนะ บางคนก็มีปัญหาไง อยู่บ้านก็โดนเมียด่า โดนเมียดุทุกวันน่ะ แล้วจะทำยังไงดีวะ ก็ต้องมาทางโซเชียลเด มันไม่มีใครรู้จักนะ สามารถด่าคนนู้นด่าคนนี้ได้ ใช่ไหม มันก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายตัวเอง แล้วก็กลับไปบ้านก็ให้เมียด่าต่อ <laughs> ครับผม แล้วปรากฏว่ามีรถแห่เว้ย รถแห่ในเชียงใหม่ ระดมคนเสื้อแดงออกมาต้อนรับคุณทักษิณเว้ย แล้วก็แบบจะฟื้นคนเสื้อแดง ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าคนเสื้อแดงยังมีชีวิตอยู่เหรอวะ ผมก็นึกว่าล่มสลายไปสมัยที่แรมโบ้เสกสกลออกมาบอกแล้ว ตอนสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอะ ก็เห็นแบบยุบหมู่บ้านเสื้อแดง ยุบนู่นยุบนี่ยุบนี่ เอ้า แล้วตอนนี้มาจากไหนวะเสื้อแดง ผมไม่เข้าใจ ตอนนั้นไม่เห็นมีใครออกมาต่อกรกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสักคนหนึ่ง พวกเสื้อแดงหายไปไหนหมด หรือเป็นแบบพวกทหารเวียดนามเปล่าวะ ไปหลบไว้ในรู หลบไว้ในอุโมงค์ อย่างนั้นหรือเปล่าวะ ยังไม่ออกมา ตอนนี้ก็ออกมาจากอุโมงค์ อุโมงค์วินม็อกนะ <laughs> ที่เวียดนามใช่ปะ แล้วก็มาป่าวประกาศเสื้อแดงคืนชีพ คืนชีพ คืนชีพ ผมถามหน่อย พวกมึงบ้ากันไปหรือเปล่า พรรคเพื่อไทยชนะนะเว้ยตอนนี้ ทั้งๆ ที่ได้คะแนนเป็นลำดับ 2 รองจากพรรคก้าวไกลนะเว้ย พรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะเว้ย คุณทักษิณได้กลับบ้านนะเว้ย ศาลยกฟ้องคดีล่าสุด รถโชว์รถอะไรเหรอ รถแมปรถไฮอะไรน่ะ ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะเว้ย คุณทักษิณตระกูลชินวัตรเป็นฝ่ายมีชัยนะเว้ย แล้วจะมาทำม็อบเสื้อแดง ทำพระหอกทำพระแสงอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ ต้องการจะปลุก ให้พันธมิตรที่เขาเงียบเงียบอยู่คุณสนธิลิ้มทองกุลพลตรีจำลองศรีเมืองเขาเงียบเงียบอยู่ จะปลุกออกมาหรือไง ต้องการปลุกกำนันสุเทพออกมาไหมกบปสเขาก็เงียบอยู่เขาไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรเลย ต้องการปลุกเขาออกมาไหม ทำไมต้องมารวมพลคนเสื้อแดงเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจหน่อย แล้วมันเป็นผลดีกับคุณทักษิณตรงไหนวะ มาประกาศศักดาเพื่อให้ทหารทำการรัฐประหาร และตระกูลชินวัตรก็ต้องลี้ภัยไปนอกประเทศ แล้วเราก็จะมีรัฐบาลจาก การรัฐประหารอย่างนั้นหรือ ผมไม่เข้าใจ แล้วมาคุยโม้มาด้วยใจจริงหรือเปล่าวะ มาด้วยใจจริงเหรอ ไม่มีค่ารถไม่มีค่าน้ำมัน ไม่มีเบี้ยเลี้ยงจริงเหรอวะ จริงเหรอ แล้วทำไมต้องมาต้อนรับคุณทักษิณเป็นอะไรอ่ะ เป็นโคตรเหง้าสักกลาดคือคุณทักษิณเขาชุบเลี้ยงมาหรือไงวะ นะแล้วพวกเสื้อแดงที่ติดคุกอยู่อ่ะ ยังไงอ่ะ จะยังไงเนี่ย คุณทักษิณเคย ไปเยี่ยมมันที่คุกไหม เพราะว่าคุณทักษิณถ้าไปติดคุกก็อาจจะได้เยี่ยมคนในคุกนะโอ้คุณทักษิณไม่ได้ติดคุกนะ แล้วทำไม ผมก็ไม่เข้าใจ จะมารวมเสื้อดงเสื้อแดงห่าเหวอะไรแล้วเสื้อแดงมันมีอยู่จริงเหรอวะ ฮะ เริ่มแรกแล้วก็คือคุณวีระมุสิกพงศ์ เป็นประธานเสื้อแดง นะต่อมาก็มาเป็น อาจารย์ธิดา นะแล้วก็ต่อมาก็เป็นคุณจตุคุณ ไม่ใช่คุณจตุพร แล้วก็ไม่มีแล้วไง แล้วใครจะเป็นแกนนำเสื้อแดงอ่ะคุณเคสามถุยเหรอ ใช่ไหมเป็นประธานเสื้อแดงเหรอ เป็นประธานเสื้อแดงรุ่นต่อไปเหรอ แต่ก็ไปจับมือกับสลิ่ม จับมือกับประชาธิปัตย์ไง ใครนะชื่ออะไรวะจำไม่ได้สสสอบตกอ่ะ จำไม่ได้ก็ช่างแม่งมัน จะไปจับมือเหรอจะไปจับกับด็อกเตอร์ทันอย่างเงี้ย เฮ้ยเป็นเสื้อแดงกับกปปสไม่น่าจะจับมือกันได้นะ หรือยังไงหรือจะยุบรวมกันหมดเลย พันธมิตรกปปสเสื้อแดงมารวมกันเป็น กลุ่มคนรักทักษิณอย่างนี้เหรอวะแล้วก็ไปต่อสู้กับกลุ่มสามนิ้วอย่างนั้นเหรอ ไม่เข้าใจผมก็งง งมากๆงานนี้นะถ้าเกิดว่าคุณทักษิณสั่งการนะผมว่าคุณทักษิณหาเรื่องเข้าตัว ถ้าคุณทักษิณไม่ได้สั่งการคุณทักษิณก็ต้องสั่งการ เบรกพวกนี้ เบรกเถอะครับอย่ามาปลุกเร้าเลยคือแบบชนะแล้วมาเยาะเย้ยเขาอ่ะ คนชนะแล้วมาเยาะเย้ยเขาอ่ะ มันจะมีผลดีอะไรกับตระกูลชินวัตรวะมีผลดีอะไรกับพรรคเพื่อไทยวะ ถึงเวลาเลือกตั้งครั้งหน้าก็ต้องซื้อเสียงกันอยู่ดีแหละครับ พรรคพวกผมครับ ลงพื้นที่ โยกย้ายตายแต่งงานศพงานบวชงานหาเหวส้นตีนส้นมืออะไรไปแม่งทุกงานไปวันละไม่รู้กี่งาน ใส่ซองแม่งพัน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 ไม่รู้เท่าไหร่เดือนหนึ่งหมดไม่รู้กี่แสน ถึงเวลาสอบตกครับ ถึงเวลาสอบตก ไปซื้อเสียง และโดนโกงซื้อไม่เข้า และการเลือกตั้งครั้งที่แล้วพวกเสื้อแดงเป็นคนเลือกพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า ถ้าเกิดเสื้อแดงรักเพื่อไทยนะเขตหนึ่งพิษณุโลกไม่น่าแพ้หมออ๋องแบบกระจุยกระจายอ่ะแบบเยอะมากอ่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อผมนะครับ การพูดของผมครั้งนี้อาจจะขัดใจ ควายแดงอาจจะขัดใจเพื่อไทย ก็ยอมให้ขัดใจแหละครับ นะ ก็อยากจะเตือนสติว่า อย่าหาทำ เชื่อผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่มาเสนอในแง่มุมของผม ใครถูกใจชอบผมก็ดีใจ ใครไม่ถูกใจไม่ชอบ ผมก็ไม่สนใจ ผมก็เฉยๆนะ โอเคตามนี้ มาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับตั้งใจเขียนนะ อย่างสุดฝีมือเลย เล่มละ290 บาท เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับ ถ้าท่าน เอาเงินเอาสิ่งของ ไปมอบให้คนยากไร้ไปมอบให้คนไร้บ้าน เนื้อตัวมอมแมม เราจะเห็นสายตาที่เป็นมิตรสายตาที่มีความหวังเฮ้ย ยังมีคนเห็นหัวกูอยู่นะ มันเป็น กำลังใจมันเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าเราอาหาร กระดูกอ่อนๆไปให้หมา จรจัด สายตาที่มันมองแบบว่ามองขอบคุณเรา จริงๆมันวิงวอน นั่นแหละครับคือความสุขคือความอิ่มเอิบใจ ก็เลยมาช่วยซื้อหนังสือผมด้วยนะครับผมติดต่อผม3ช่องทางกับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ภาษาไทยนะ แล้วก็ไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ พระนางพญาสยามเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปลุกเสกวาระที่4วันที่30 มีนาคมนี้ใครที่สั่งจองมาก็ ถ้าจะเอาเลยก็ได้เลยนะ ส่งไป 3 วาระ แต่ถ้ารอวาระที่ 4 ก็รอนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ 290 บาทเช่นกัน เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้ แล้วก็หมาจรจัด เช่นกัน นะครับผมแล้วผมก็จะนำ พระท้าวเวสสุวรรณกับ องค์พญาครุฑไปเข้าพิธีปลุกเสกด้วย นะครับผม ถ้าดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel อย่าเปลี่ยนช่องนะครับ ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งไม่ถึง1 นาที แล้วหนึ่งในนั้นก็มีกระถางครับ อันนี้เป็นกระถางต้นแคนตัสซึ่งสวยงามมากๆครับ มีเพื่อนๆซื้อไปประดับตกแต่งที่ร้านกาแฟ เพื่อนๆซื้อไปประดับตกแต่งที่ห้องรับแขก โอ้โห สวยงามมากและส่งรูปมาให้ผมดู ขอบคุณมากเลยจริงๆ ใช้เวลาทำ3 ชั่วโมงเป็นงาน handmade ครับ ขาย 220 บาทเท่านั้นเองช่วยซื้อกันหน่อย นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตาม แล้วก็ติดตามช่องกิจโพสต์ Channel ด้วยดี แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้